สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องพีจะมาบวกเลขกันนะครับ นี่เลย แค่นี้ 2 บวก 3 3 นิ้ว กับ 2 นิ้ว 1 2 3 4 5 5 ครับ นะครับทุกคน ตัดศูนย์ลมโยนถิ่มเข้าป่าเลยเด้อครับ ทุกคน ศูนย์นั่นครับ แค่เหลือแค่ 3 กับบวก 3 นะครับ นี่เลย ฮู้บ่ครับทุกคน ก็แค่นี้ง่ายครับ 3 บวก 1 ยกขึ้นมา 3 นิ้วกับ 1 นิ้ว 1 2 3 4 เท่ากับ 4 ครับ ก็เหลือแค่ 4 ก็เขียนเลข 4 4 บวก 1 ยกขึ้น 4 นิ้วกับ 1 กับ 1 นิ้ว 1 2 3 4 5 เท่ากับ 5 ครับ
ครับ โอเค Are you ready?
4 บวก 1 4 บวก 2 ยกขึ้นมา 4 นิ้วกับ 2 นิ้ว นับกันเป็น 1 2 3 4 5 6 เท่ากับ 6 ครับ เลข 6 ต้องเขียนอย่างนี้ครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย